สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผมเอาพี่ๆกับผมคลิปนี้เราก็มาตามกันต่อนะครับผมเนาะกับหวยซองแม่นๆอีกชุดหนึ่งนะครับผมเนาะของหวยซองแป๊ะกงชลบุรีเด้อพี่ๆเด้อที่พี่ๆหลายท่านก็รอติดตามนะครับผมที่พี่ๆหลายท่านขอกันเข้ามาเด้อพี่ๆเด้อกับหวยซองแป๊ะกงชลบุรีงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมของงวดวันที่ 30 พี่ๆมาดูสถิติย้อนหลังกันสักหน่อยนะครับผมเนาะพี่ๆบางท่านที่เข้ามาติดตามใหม่อาจจะยังบ่รู้จักนะครับผมเนาะว่าหวยซองตัวนี้เขาเป็นจังไดนะครับผมเนาะเพื่อพี่ๆจะได้ง่ายๆต่อการตัดสินใจเด้อพี่ๆเด้อเอามาให้เป็นแนวทางกันนะครับผมเนาะไปเบิ่งเป็นสถิติกันพร้อมเด้อพี่ๆเด้อหลายท่านถ้าผมบ่เฮ็ด อันลงย้อนหลังให้ก็มาถามคอมเมนต์มาถามงวดว่างวดที่ผ่านมาเข้าหรือเปล่าแอดจังซี่นะครับผมเนาะผมก็เลยจำเป็นก็ต้องเฮ็ด อันย้อนหลังให้เบิ่งพร้อมเนาะพี่ๆเนาะแต่ว่าพี่ๆบางท่านหลายท่านที่เคยติดตามก็คงจะรู้จักกันดีก็บ่เป็นหยังเด้อพี่ๆเด้อก็เสียเวลานิดหน่อยก็เบิ่งไปพร้อมๆกันก็ได้เนาะพี่ๆเนาะถ้าบ่เบิ่งไปพร้อมๆกันก็ ปัดข้ามไปจักหน่อยก็ไปเบิ่งได้เด้อพี่ๆเด้อเอานี่นะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่นี่เด้อพี่ๆเด้อนี่เห็นบ่ครับผม16ธันวาก็เข้านะพี่ๆเนาะเด่น5นะครับผมเนาะเข้า57 75ตรงๆนะพี่ๆเนาะ57ตรงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมหลายท่านที่ติดตามในชุดนี้ก็คงจะหมานนะครับผมเนาะแต่ว่าก็มันก็เป็นเลขอันไปนะครับผมเนาะเกี่ยวกับ7ในอันเบิร์ดนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับผมก็น่าเสียดายอยู่นะพี่ๆเนาะบางท่านก็ติดตามชุดนี้ก็คงจะมานะครับผมเนาะบางท่านยังบ่เคยติดตามกันลองเบิ่งเด้อพี่ๆเด้องวดนี้นะครับผมสถิติดีนะครับผมพี่ๆหลายงวดที่ผ่านมาก็โอเคอยู่นะครับผมเนาะแต่ว่าแนวทางก็จังซั่นละก็มีเขามีหลุดคือเก่านะครับผมเนาะก็ให้เบิ่งเอานะครับผมเนาะเอางวดนี้เฮามาตามกันต่อเลยเด้อพี่ๆเด้อมาแล้วนะครับผมเนาะ กับหวยซองแป๊ะกงชลบุรีนะครับผมงวดประจำวันที่30ธันวาคม 2566วันนี้นะครับผมเนาะวันนี้ให้เก้าเด้อพี่ๆเด้อได้เด่นเก้านะครับผมเนาะเม็ดเดียวเก้านะครับผมเนาะบนล่างได้นะครับผมเนาะเล่นบนเล่นล่างได้เด้อพี่ๆเด้อจับคู่2ตัวให้นะครับผมมีอยู่3ชุดนะครับผมเนาะเอาตามนี้นะครับผม91นะครับผมชุดแรกชุดที่2 92 98นะครับผมเนาะกับหวยซองแป๊ะกงชลบุรีเด้อพี่ๆเด้อเอาแคปหน้าจอกันนะครับผมแคปหน้าจอเราไปเป็นข้อมูลเป็นแนวทางกันเด้อพี่ๆเด้อท่านใด ที่รอติดตามแนวทางชุดนี้ก็จัดได้นะครับผมเนาะถ้ามักนะครับผมถ้าบ่มักก็ผ่านนะครับผมเนาะนี่ นะครับผมหวยแป๊ะกงชลบุรีงวดประจำวันที่30ธันวาคม2566นะครับผมเด่น9เม็ดเดียวงวดนี้นะครับผมบนล่างได้สบายนะครับผมเนาะจับคู่เน้นๆให้91 92 98นะครับผมเอาตามนี้พี่ๆครับผมเพื่อเป็นแนวทางกันเท่านั้นนะครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม มักกะจัดขัดใจกระพานเด้อพี่ๆเด้อบ่มักกะพานนะครับผมเนาะบ่ว่ากัน แล้วแต่ความมักของแต่ละคนไม่ชอบไม่เหมือนกันนะครับผมเนาะบางคนก็ชอบบางคนก็บ่ชอบก็บ่ว่ากันเด้อพี่ๆเด้อผู้ใดบ่มักก็ปัดผ่านเลื่อนผ่านไปได้นะครับผมเนาะผู้ใดมักอยากได้ไปเป็นข้อมูลก็ลองเบิ่งนะครับผมเนาะเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทุกแนวทางก็มีเขาไม่รุดเพื่อเป็นข้อมูลแนวทางกันเท่านั้นนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆทุกท่าน โชคดีสมหวังเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆนะครับผมเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมเนาะเฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่เด้อเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับผม